ทำไมเศรษฐีถึงตื่นเช้ามากไม่ใช่นอนน้อยฟังให้จบนะครับเพราะมันคือพลังลับที่คนทั่วไปไม่เข้าใจเศรษฐีตื่นเช้าไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีอะไรทำไม่ใช่เพราะอยากโชว์ขยันไม่ใช่เพราะนอนไม่พอแต่เพราะเขารู้ว่าพลังตอนเช้าคือพลังที่ใสและแรงที่สุดของวันพลังเช้าคือพลังที่เศรษฐีดึงมาใช้หนึ่งอากาศเช้าเท่ากับพลังใหม่ตอนเช้าเป็นช่วงที่ลมสะอาดที่สุดพลังหมุนเวียนดีที่สุดเศรษฐีใช้เวลานี้ชาร์จพลังให้กับบ้านและตัวเองสองเช้าคือเวลาของการวางแผนคนรวยรู้ว่าพลังการคิดตอนเช้าจะใสกว่าทุกเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงตอนเช้าดีกว่านั่งคิดตอนดึกห้าชั่วโมงสามเช้าทำให้พลังบ้านตื่นด้วยเศรษฐีไม่ได้ตื่นคนเดียวเขาปลุกพลังบ้านด้วยการเปิดไฟเปิดหน้าต่างเปิดประตูนั่นทำให้พลังโชคเริ่มไหลสี่เช้าคือเวลาที่พลังจักรวาลตอบสนองเร็วที่สุดคำอธิษฐานคำตั้งใจตอนเช้าจะเหมือนยิงตรงไปสู่สิ่งที่ต้องการการตื่นเช้าคือการรีเซ็ตพลังชีวิตทุกวันเศรษฐีไม่ตื่นเช้าเพื่อทำตัวดีแต่ตื่นเช้าเพื่อชิงพลังจักรวาลก่อนใครเพราะใครที่ครองพลังเช้าได้จะครองทั้งวันได้และคุณล่ะยังปล่อยให้เช้าผ่านไปเฉยๆหรือพร้อมจะตื่นขึ้นมาคว้าพลังเหมือนเศรษฐีแล้วคอมเมนต์เลยว่าพรุ่งนี้คุณจะตื่นกี่โมง